สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch Why Channel กลับมาอีกครั้งกับช่วง
Watch My Channel
Watch Why Review
Watch My Review เย้ ถึงเวลาฉันจะเท
เออ สัปดาห์นี้ต้องรัดคิวให้พี่โดนเขาเลย
อัดอั้นมานานมากนะคะ
อันตันใจที่สุดนะคะ แรๆพี่โดนได้มาพูดสักทีเขาหาเรื่องจะพูดมานานแล้วทุกคน
จริง ไม่มีคนนั่งด้วยทุกคน
เออแต่ไม่มีคนนั้นด้วยเพราะว่าแนวที่พี่โดนชอบอะเป็นแนวที่ไม่มีใครอ่านกลับมาทุกคนคิดออกปะนี่ก็เลยนั่งคุยกันว่าเอองั้นเราทำคลิปคลิปหนึ่งเป็นแนะนำนิยายแนวที่โดนชอบ
เออ เออใช่ทุกคนทุกคน
<laughs> ซึ่งคำนิยามคืออะไรคะแนวที่โดนชอบที่ว่าเนี่ย
เป็นแบบแนวละครนะทุกคนแบบจับมั่นเอ่ยอะไรเอ่ยแบบ
อุ้มลูกหน
เอออุ้มลูกหนี
มีปมครอบครัวใหญ่ๆแนวแบบละครช่องวันศึกษาดูงาน
ีอะไรเงี้ยเออบอมครอบครัวมีแบบ ใช่ จริงทุกคน
ช่อง 8จะต้องแบบเฮ้ยนี่มันเรื่องอะไรนะอย่างนี้เลย
ใช่ฉันชอบอ่านมากฉันก็เลยแบบมึงกูขอคิวหน่อยได้ปะกูอ่านเยอะมากเลยอะแต่กูไม่มีทางช่องลงเลยอะ
เออแล้วก็ได้สักทีนะคะเป็นการรวมแนวละค
ใช่ ใช่
รนะทุกคน
จริง
ใครที่ชื่นชอบนิยายแนวนี้ก็บอกเลยว่า ครั้งนี้จะเป็นการรวมแบบจุใจแน่นอนแต่ก่อนที่จะไปฟังนะคะ
ใจ จริง
ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้เราด้วยนะคะ
เย้
แล้วก็พวกเรามี membership ให้ทุกคนสมัครนะคะ ได้ดูคลิปก่อนใคร จับ
คอนเทนต์พิเศษมากมายเลย
คอนเทนต์พิเศษมากมายด้วยค่ะ
รออยู่ใน playlist Exclusive for Member แบบจุกมากๆทุกคน
ใช่
และมากกว่านั้นเรามี
จริง
Super Thanks ด้วยนะจ๊ะ
นี่ใครเห็นหัวใจใต้คลิปอยากจะลองกดส่งใจส่งความรักมาให้
เออแบบ ลองแกล้งแกล้งกดดูได้นะเออ
เออ
ฝากด้วยฝากด้วยค่ะอ่ะ เราไปเริ่มเลยดีกว่าไม่ให้เสียเวลา
ใช่อ่ะ
ยังไงดีพี่ดน
รอบแรกก่อนก็คือเตรียมมาให้5เรื่อง
อ่ะ อุ้ยจุกนะจุกนะ
เออจากหลายด้อมที่เราอ่านแล้วก็เลยเออรวมๆมาเล่าให้เพื่อนฟัง
ได้เลยฮะ
เริ่มที่เรื่องแรกก่อนนะคะ เรื่องแรกก็จะพลาดด้อมนี้ไปไม่ได้นะคะ เป็นของ NCT นะจ๊ะ
เว้ยเว้ยเว้ย
แล้วก็ชื่อเรื่องนี่ชื่อเรื่องว่าบ่วงวิวาห์เนี่ยชื่อเรื่องก็จะเป็นแบบเนี้ยที่ฉันชอบอ่านจะเป็นแบบเนี้ยเออวิวา
อ่ะ บ่วงวิวอะเออ อุ้มลูกหนี
ใช่ เรื่องนี้ก็จะเป็นคู่ Johnjae นะคะ
โดนมัดจับแต่งงานใดๆ ว้า
คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของคุณฐานิตก็คือเป็นพี่จอน
ได้เลยค่ะ อ่า
และน้องนลินก็คือเจ้าแจฮยอนใช่ไหมคะซึ่งสองคนนี้เขาอะโดนจับแต่งงานกัน
ชื่อสวยมาก
เพราะว่าฝั่งคุณแม่ของคุณฐานิตเนี่ยและบ้านของนลินเนี่ยเขารู้จักกันมาตั้งนานแล้ว
อ่า อยากให้ดองดอง
แล้วใช่อยากให้ดองซึ่งคุณแม่เขาบอกว่าสะใภ้จะต้องเป็นคนนี้
นารินเท่านั้น
ใช่เป็นนลินเท่านั้น
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ เขาว่ามีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าตัวฐานิตเองเนี่ยอยากจะก้าวขึ้นมารับตำแหน่งต่อจากคุณแม่เขาหรืออยากจะครอบครองใช่จะต้องแต่งงาน
ต้องแต่งงานกับคนนี้เหรอ อ๋อ
ซึ่งจริงๆแล้วว่าตัวฐานิตและนลินเนี่ยเขาว่ารู้จักกันมาตั้งแต่เหมือนเด็กๆแล้วเพราะว่าครอบครัวเขาก็รู้จักกันใช่ไหมซึ่งตอนนั้นเนี่ยที่ช่วงคุณพ่อคุณแม่สมัยนั้นนะเขาก็มาเล่นบ้านเขาก็อยากจะตามมาเพราะว่าเขาอยากมาเจอฐานิตอะเหมือนแบบเป็นพี่ชายใจดีคนนั้นที่ยังอยู่ในความทรงจำของน้องเสมอใช่ไหม
อืม อื ม
จนอยู่มาวันหนึ่งฐานิตก็บอกว่าเออพี่จะต้องไปชิคาโกแล้วนะเหมือนจะไปเรียนต่อ น้องก็เลยแบบเหมือนยังเฝ้ารอให้พี่คนนั้นอะ กลับมาถึงวันนั้นที่กลับมาแล้วอะ กลายเป็นอีกคนหนึ่งที่เหมือนแบบเขาไม่รู้จักเลยเพราะว่าวันนั้นที่ฐานีกลับมาซึ่งก็ต้องกลับมาตามคำสั่งของแม่เพราะจะต้องมาแต่งงานกับน้อง
อืม อืม
ซึ่งตัวฐานีนะเวลานั้นนะมันไม่ใช่พี่ชายที่น้องรู้จักอีกต่อไปแล้ว
เอา แง่
พอได้มาเริ่มชีวิตคู่เหมือนแต่งงานกันไปแล้วอะฐานีเขาก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมไปปาร์ตี้ไปโน่นไปนี่ตัว
ไม่ได้แคร์น้องเลย
ใช่ตัวน้องก็จะตามข่าวผ่านทวิตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเรื่องแบบใต้เตียงอะไรอย่างเงี้ยแบบ
โอ้ย
หนุ่มไฮโซเป็นนักธุรกิจเป็นนายแบบไปออกไปเดทกับนางแบบคนนั้นคนนี้แล้วน้องก็แบบเจ็บช้ำเหมือนแบบเขาก็
โอ้ ย โถน้อง
อยู่บ้านทำขนมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็จะเจอคำพูดที่ไม่ดีจากตัวฐานิตลอดซึ่งฉันก็แบบทำไมลูกฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้
ละครพอป่ะทุกคน
ใช่ทุกคนแล้วฉันน่ะเจ็บช้ำมากจนแบบ
โอ้ยนางเล่นลูก
เขาก็ชอบไปบ่นกับเพื่อนว่าแบบเราจะทำยังไงได้เราเป็นสามีภรรยากันว่ามันก็ต้องทำตามอย่างนี้แหละซึ่งตัวน้องจริงๆอ่ะลึกๆก็แบบไม่ว่าจะเจอคำพูดอะไรที่มันไม่ดีแต่ด้วยความที่แบบมันรักอ่ะมันก็เลยพยายามที่จะแบบไม่เอาอะไรมาคิดแบบปล่อยผ่านไป
อืม ประคับประคองความสัมพันธ์นี้หนอ
สุดท้ายแล้วจนคุณแม่ของฐานีก็เริ่มว่าทำไมเหมือนแต่งงานกันมาสักพักแล้วยังไม่มีทายาทสักทีเขาก็เลยบอกว่าเนี่ย
ไม่มีทายาทกลัวละ
ถ้าอยากจะได้ทาราเนียสาขาภูเก็ตอ่ะ
อ่ะ
เพราะว่าเป็นสิ่งที่ตัวฐานินะเขาเหมือนเขาอยากได้สาขานี้มากใช่เป็นทาราเนียเป็นกรุ๊ปของเขาใช่ไหมเขาก็เลยบอกว่า
ธุรกิจของเขาคือทาราเนีย ครับ
ต้องเป็นมีทายาทเท่านั้น
อืม
แล้วฐานี้ก็เลยแบบเหมือนก็แต่ก่อนอะชอบออกไปนอนเพนท์เฮาส์แล้วพอหลังจากที่แม่แบบหันแบบออกมาว่าเนี่ยอยู่จะต้องมีทายาทนะก็แบบกลับมาแบบกลับมาบ้านบ่อยกลับมาเหมือน ฉันก็จะทำแบบสิ่งนั้นที่ต้องการให้แม่เป็นจริงซึ่งฉันก็ได้ซึ่งนั้นมา
อืมแต่ไม่ได้มีความรักอะไรเลยใช่ไหม
ใช่ แล้วคือเหมือนตัวน้องก็ยิ่งเจ็บช้ำเข้าไปอีกน้องก็เหมือนแบบฉันไม่อยากให้ลูกเราเกิดมาโดยที่พ่อเป็นอย่างนี้เขาก็น้องก็แอบกินยาคุม
มีพี่ฐานิดมึง ไม่รักกันเลยอ่ะ เออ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 
ซึ่งอยู่มาวันนึงเนี่ยเขาก็ใช้ชีวิตกันไปเรื่อยฐานนี้ก็เริ่มกลับบ้านซึ่งแบบก็แบบไม่มาใช้ชีวิตอยู่กับน้องเพื่อที่ตัวเองก็อยากมีทายาทเขาก็ไม่รู้ว่าตัวน้องกินยาคุมจนอยู่มาวันนึงเนี่ย มันโป๊ะไงซึ่งมันก็เลยทำให้ฐานิดแบบโกรธว่าแบบที่ตัวเองบอกว่าไม่พร้อมที่จะมีทายาทแบบร่างกายอ่อนแออะไรอย่างเงี้ยที่น้องกินยาคุมหรอแล้วอยู่คู่ขนานกับช่วงที่แบบ
อืม โกรธมากอืม
มันตัวฐานิดเองอ่ะเขาก็มีทางญาติฝั่งพ่อซึ่งตัวคุณแม่เขาว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มันเป็นคุณอาเพราะพ่อฐานิดนะเขาเสียไปแล้วใช่ไหมซึ่งคุณอาคนนั้นน่ะซึ่งจะเป็นคีย์สำคัญในเรื่องนี้เลยเพราะว่าเขาเหมือนอยากจะแบบผลักดันใช่เป็นคุณอาบุรพาซึ่งคือพี่ซีวอนก็พยายามบอกน้องว่าแบบแกทำตามคุณแม่แกที่ตามแผนแม่แกบอกไปนะซึ่งแกก็จะได้ครอบครองแล้วอย่าลืมอาคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมีหลายคนที่จะต้องเข้ามาแย่งผลประโยชน์มาก
อืม ครอบครองเนี่ย อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
กับตัวน้องแล้วจริงเนี่ยเรื่องเส้นเรื่องเนี่ยก็อยากให้ทุกคนไปร่วมลุ้นว่าหลังจากที่แบบโป๊ะแตกขึ้นมาว่าแบบน้องกินยาคุมคู่ขนานกับทางบ้านน้องนลินที่ก็ไม่ได้อยากไม่ได้รักน้องอ่ะเหมือนน้องอยู่ตัวคนเดียวอ่ะ
โอ้ย เออเออเออ อื ม
บ่วงเนี้ยมันจะหลุดออกไปได้ยังไงทุกคนแล้วมันจะจบลงได้ไหมแล้วคือแบบ
โอ้ โอ้ย นารินฟังแม่
สิ่งที่แบบฐานิตพูดจาว่าอะไรให้น้องตลอดช่วงชีวิตคู่อ่ะทุกคนมันจะถูกลบล้างเหมือนจะถูกให้อภัยได้ไหมแล้วเขาจะมารักกันได้ไหมทุกคนต้องมาร่วมลุ้นกันนะฉันน่ะโห
อืม จริง อยากจะเอาลูกกูคืนละอีพี่ฐานนิดอีกนิดเดียว
ใช่ จริงฉันรู้สึกว่าแบบโหมันขนาดนี้แล้วมันจะไปต่อกันได้ยังไงอ่ะ
อืม ถ้าหอนไม่ดังจะโกรธมาก
จริงทุกคนต้องไปลุ้นกันนะคนลายแต่งดีมากฉันอินแบบ มึงหนีไปลูกพึ่งอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ฝากไว้ด้วยนะคนกับบ่วงวิวาห์นะคะเรื่องแรก
เย้ เออพอจะเข้าใจยังแนวประมาณนี้นะเออ
แนวประมาณนี้ทุกคนเรารู้ว่าทุกคนก็ชอบเหมือนกัน
อ่ะดราม่ากันต่อเนื่องมันไม่มีเบาๆหรอกนะสำหรับพี่ดนอะ
อ่ะ ต่อเนื่อง มันไม่มีเบานะคะเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ฉันพูดกับเพื่อนฉันมานานมาก
อยากพูดจะสักค่ะอยากพูด
ใจจะขาดแล้วแต่เพื่อนบอกว่ามึงอย่าเพิ่งเลยพักก่อนก็บอกว่ารอบนี้ฉันจะไม่พลาดแล้ว
พักก่อน แก
เรื่องนี้เป็น NCT เหมือนกันนะคะเป็นคู่ taeten ชื่อเรื่องเนี่ยทุกคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแต่ยังไม่กล้าอ่านมาฟังเราก่อนทุกคนมันห้ามพลาดจริงๆนะคะเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าคทาจะรัก
ตำนานมาก ค่อนข้างดัง คาถาจะรักดังจริงๆอะค่ะ
ชื่อเรื่องเนี่ยก็บอกแล้วนะเป็นคุณคทาจะรักซึ่งคุณคทาเนี่ยก็คือพี่แทยง
อืม
พี่แทยงเนี่ยเขาก็เป็นช่างสักคนหนึ่งซึ่งก็ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงเนาะซึ่งเขาเนี่ยมีร้านขนมร้านประจำอยู่เขาก็จะชอบสั่งแล้วก็บอกว่าให้ทางร้านเอาไปส่ง
ครับ
ซึ่งวันนี้ก็เป็นปกติเขาก็สั่งนี่เป็นชื่อร้านทานหวานนะคะเขาก็สั่งไปเขาบอกว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยคนมาส่งอ่ะปกติจะเป็นเด็กชายคนหนึ่งที่ชอบมาส่งคือน้องมาฟฟินก็คือน้องมาร์ค
อ่าฮะ
แต่วันนั้นเนี่ยมันไม่ใช่น้องมาฟฟินมาส่งแล้ว
อืม
กลายเป็นคนคนหนึ่งที่ขึ้นไปส่งขนมให้เขาเสร็จทีนี้เนี่ย ทำปืนสักเขาแบบเหมือนพังอ่ะมัน
อ๋อ
ทำตกเขาก็ละลายไปบอกมาฟฟินว่าแบบเฮ้ยมึงให้ใครมาส่งขนมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแบบมึงรู้ไหมว่าแบบทำของกูพังเสร็จทีนี้มาฟฟินก็เลยขอโทษก็เลยบอกไปว่า เนี่ยเป็นพี่ของผมเองชื่อพี่ขนมก็คือน้องเตน
อ่าน้องแตนซื้อขนม
คทาก็เลยรู้ว่าเฮ้ยมัฟฟินมันมีพี่ด้วยเหรอวะทำไมกูไม่เคยรู้เลยอะไรประมาณนั้นเขาก็บ่นๆว่าแบบเนี่ย
อื ม
แค่พูดขอโทษก็ยังไม่ขอโทษเลยจนมัฟฟินก็บอกว่า พี่ผมว่าพูดไม่ได้เพราะพี่ผมว่าหูหนว
โอ้ my god
ก ซึ่งตัวน้องเจ้าขนมเองอ่ะเขาก็ทักไปแบบส่วนตัวบอกว่าเขาขอโทษจริงๆนะพี่คทาว่าแบบเขาไม่ได้อยากจะไม่ขอโทษนะแต่เขาว่าพูดไม่ได้น้องว่าหูหนวกเขาน้องก็เลยได้แต่สื่อสารผ่านทางแบบแชทอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
โด น
แค่เปิดมามันก็ฮูแล้วอ่ะ
น้องแต่ลูก ขน
พี่คทาก็เลยแบบออกว่าแบบเฮ้ยแต่ว่ามันก็ต้องมีการชดใช้ขนมบอกขนมจะชดใช้ให้พี่คทานะขนมขอไปดูเงินในกระปุกของขนมก็
ม โอ้ยกระปุก โอ้ยกระปุกหมู
ขอไปดูเงินในกระปุกก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าขนมขอให้ผ่อนใช้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พี่คทาก็เลยโอเคแบบมาฟินมึงไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวกูให้เขาผ่อนใช้เอาแบบอาทิตย์ละ500อะไรเงี้ยก็ให้น้องผ่อนไปเรื่อยๆเขาก็แบบเหมือนเขา
อื ม
หลังจากนั้นเนี่ยคาทาเขาก็ยังสั่งขนมมาเรื่อยๆเนาะ
อืม
เขาก็เลยแบบเหมือนน้องขนมเขาก็จะแบบพยายามแถมนู่นแถมนี่ไปให้พี่คาทา หลังจากนั้นเนี่ยสองคนนี้จริงๆอ่ะเขาอ่ะเหมือนเรียนมหาลัยเดียวกันซึ่งตัวขนมเองอ่ะเขาย้ายมาหลายมหาลัยแล้วเพราะว่าน้องโดนบูลลี่แบบเหมือนแบบเพื่อนก็ชอบแกล้งว่าเหมือนน้องแบบแบบฟังแบบพูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยตามไลน์แอดของร้านก็แบบทักมาแบบใครจะไปซื้อขนมแกแบบเป็นภาระของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อืม อ๋อ เอา อีเฮียเฮียมาก
กูแบบกูจะร้องไห้มากเลยอะแล้วแบบ
โอ้ ยหนมอ่ะ
ตัวมาฟฟินเองอ่ะเขาก็เหมือนแบบ เขาก็เข้าใจแหละว่าพี่เขาเป็นแบบนี้เนาะลึกๆเขาก็รักโอ้ยแต่บางทีเหมือนพอไปโรงเรียนด้วยกันมันเขาก็จะได้ยินเหมือนพี่เขาโดนบูลลี่มาตลอดอะไรเงี้ยหลังจากที่คทาเริ่มรู้จักกับตัวขนมจริงๆอ่ะเขาก็ไปเห็นเหมือนที่มหาลัยเห็นน้องโดนมาตลอดเขาก็เลยมารู้ที่หลังว่าแบบ การที่น้องหูหนวกเขาไม่ได้หูหนวกตั้งแต่เกิดอ่ะ
โอ้ my god มีปมเหรอ
มันมีเหตุการณ์ใช่มีปมมีอะไรบางอย่างซึ่งเกี่ยวกับครอบครัวของทางฝ่ายพ่อของตัวขนมอ่ะว่าทำไมเขาต้องแยกออกมามาอยู่กันสามแม่ลูก
อืม อ
มันมีเบื้องลึกเบื้อืงหลังที่เกี่ยวข้องไปถึงคุณย่าที่ว่าแบบทำไม
ม อืม
ถึงไม่อยากจะได้ครอบครัวนี้เข้ามาอยู่ทั้งที่เขาก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งเจ้ามัฟฟินเองอ่ะเขาก็จะเป็นตัวกลางที่แบบเหมือนคุณย่าก็พยายามพูดว่าเนี่ยมัฟฟินยังเป็นหลานย่านะนู่นนี่นั่นเหมือนใส่ไฟมาปั่นน้องอยากให้ทุกคนไปร่วมรู้จริงๆนะว่าสาเหตุที่น้องขนมมาหูหนวกทุกคนมันเกิดจากอะไร
อื ม อ๋อ อืม
แล้วน้องจะกลับมาฟังได้ไหมแล้วความรักที่แบบเหมือนพี่คามีให้น้องอ่ะคนปากแข็งคนนั้นนะทุกคนมันจะแบบ
อืม
ทำให้น้องยอมรับตัวเองให้น้องรู้สึกดีขึ้นแล้วก็มาช่วยน้องมาช่วยเปิดโปงความจริงให้กับครอบครัวน้องได้หรือเปล่าทุกคน
อ๋อ no
เราจะต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องนี้แบบทุกคนต้องแบบมีความสุขมากๆนิดนึงนะแล้วก็ค่อยไปอ่านทุกคนขนาดฉันว่าชีวิตฉันก็ค่อนข้างมีความสุขอะฉันยังน้ำตาคลอเลยอะฉันไม่ไหว
หาจะทำ
ทุกคน
เออมันชอบแบบเงี้ย
ไม่ไหวจริง
มึงกูมีเรื่องน้องเต้นหูหนวกบอกหยุด มึงกูมีเรื่องน้องเต้นหยุด
ๆไม่ไหวทุกคนแบบคือคุณไรแต่งได้ดีมากจนเราแบบ
โอ้
มัน
ย
ชีวิตคนคนนึงมันจะเจออะไรได้มากขนาดนี้เลยหรออะไรเงี้ย
เออขอให้พี่กระทาช่วยแบบเนาะพาน้องขึ้นมา
ใช่ แบบช่วยพี่คทาช่วยจริงๆซึ่งเรารักทุกตัวละครนะโดยเฉพาะตัวเจ้ามัฟฟินเองก็น่ารักแบบสุดท้ายแล้วแบบครอบครัวมันก็คือครอบครัวทุกคนอยากให้ทุกคนไปให้กำลังใจพี่คทาน้องขนมนะคะในเรื่องคทาจะรักด้วยนะคะ
งาเป็น อืม เนี่ย
เนี่ยฉันชอบแบบเนี้ย
ทุกคนยิ่งฟังนั่งมาก็คือดราม่าราใจมาก ไม่เบาอีกกูว่าเรื่องเนี้ย
ไม่เบาต่อมานะคะเรามากันที่ด้อมเซเว่นทีนกัน เป็นอีกคู่นึงที่ฉันก็คิดว่าคุยอร่อยเหมือนกันนะ
เออเออกรุบอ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 ยู่
ชื่อเรื่องว่าเรื่องพร้อมรักนะคะพร้อมรักเป็นคู่คุณมินกยูกับคุณโจชัว
พร้อมรัก
อร่อยจ้าฉันบอกเลย
มินชัวร์เหรอได้นะอืม
ชื่อเรื่องพร้อมรักเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณมินนะคะก็คือคุณมินกยูนะคะและก็คุณเจียก็คือคุณโจชัวนั่นเองซึ่ง
ครับ
ครอบครัวของคุณมินกยูเขาก็มีบริษัท organize อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ทีนี้เนี่ย
อืม
คุณมินกยูที่เขาเรียนอยู่ที่เมืองนอกเนี่ยเขาก็ต้องกลับมาเพราะมาทราบทีหลังว่าคุณพ่อสถานการณ์เขาก็คุณพ่อก็เล่าให้ฟังว่าเฮ้ยลูกสถานการณ์บริษัทของเรามันค่อนข้างที่จะ
ไม่สู้ดีเหรอ
ไม่สู้ดีย่ำแย่นิดนึงซึ่งเงินส่วนใหญ่ทั้งหมดพ่อก็มาแจ้งทีหลังว่ามันหมดไปกับการรักษาแม่แกทั้งค่าเล่าเรียนของแกนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเลยจะต้องขายให้เพื่อน
อ่า อ๋อ
แต่ตัวพ่อเนี่ยยังดำรงตำแหน่งในบริษัทอยู่ซึ่งเพื่อนพ่อคนนี้ก็เป็นคุณพ่อของคุณเจีย
ครับ เจียอืมฮึ
ใช่แล้วคุณพ่อก็เลยแนะนำว่า ยูก็คือมั่นกับเจียไปอย่างน้อยเนี่ยก็ยังบริษัทมันก็ยังอยู่เป็นของเรา
ยังเป็นของเราอืม
ใช่พอได้มามั่นกันเนี่ย ซึ่งเขาอ่ะรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วคือเหมือนเคยไปเล่นด้วยกันอะไรประมาณนี้แล้วมีอยู่วันหนึ่งคุณมินกยูเขาก็เล่าให้ฟังว่ากูรู้จักเขานะแต่หลังจากนั้นไปก็คือหลังจากที่เขาย้ายไปเรียนเมืองนอกก็คือไม่ได้ติดต่อกันอะไรมา
อืม
หลังจากกลับมาเนี่ย คุณเจียเนี่ยเขาก็คุณมินก็รู้ว่าคุณเจียพูดไม่ได้ ซึ่งแต่ก่อนอ่ะเขาก็เป็นปกติ หลังจากที่ฝาแฝดตาย
โอ้ย
คุณเจียมีฝาแฝดชื่อว่าจินเขาเป็นฝาแฝดกัน
โอ้ my god
ซึ่งหลังจากที่ฝาแฝดตายเจียก็พูดไม่ได้อีกเลย
อุ้ยต้องเป็นภาวะไอ้นั่นแน่เลยที่เกิดขึ้นจากการได้รับ
ใช่ มันมีเหตุการณ์เบื้องหลังเกี่ยวว่าการเสียชีวิตของจินอ่ะมันมีปมทำให้ตัวเจียเองเขาก็ไม่พูดอีกเลยเหมือนเขาเป็นสภาวะที่เขากลัวสังคมไปเลยอ่ะเขาจะอยู่แต่ในบ้าน <laughs> ซึ่งสามคนนี้เขาเคยเล่นกันมาก่อนอ่ะ
อ่าอ่าอ่า ครับ โอ้ยแต่ละเรื่อง โอ้ยสงสารอ่ะ
ใช่เขาก็จะเก็บตัวอยู่แต่กับบ้านเสียความมั่นใจ อะไรไปบางอย่างจนคุณมินอ่ะพอเขามาได้เหมือนย้ายไปอยู่ด้วยกันอ่ะคุณเจียบอกเราขอเวลา3 เดือนที่จะใช้เวลาร่วมกันกับมินได้ไหมให้มินช่วยเราให้กลับสู่สังคมเหมือนเดิมเพิ่มความมั่นใจให้เราอะไรเงี้ยซึ่งตัวเจียเองอ่ะเขาว่าแอบมีความรู้สึกดีๆให้กับมินมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ตอนเด็กๆที่เขาเหมือนเจอกันแล้วอะค่ะแล้วเสร็จหลังจากนั้นมาในช่วงที่เขาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอ่ะช่วงแรกๆมินก็เริ่มแบบ
มินอยู่อ่า
เขาขัดหูขัดใจไปหมดทุกอย่างว่าแบบทำไมอ่ะทำไมยูอยากจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมแต่ว่าไม่ยอมออกไปเจอคนไม่ยอมพูดออกมาแค่ออกไปร้านกาแฟยังทำไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกแบบน้องก็พยายามแล้วมีอยู่วันหนึ่งแล้วก็ออกไปคาเฟ่ไปเจอเพื่อนอะไรแบบเนี้ยซึ่งแบบ
อืม
บางทีมันก็มีภาวะสำหรับคนที่เขาไม่เคยออกไปที่ไหนนานๆน้องก็แบบ
อืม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 
เป็นลมบ้างเหมือนแบบรีบกลับบ้านอะไรเงี้ยบางอย่างก็เลยทำให้มินที่คนเป็นคนแบบคิดเร็วทำเร็วอารมณ์ร้อนอะไรเงี้ยแบบเหมือนไปอารมณ์เสียใส่น้องแบบทำไมอ่ะแค่ออกไปแค่นี้ยังทำไม่ได้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยน้องก็แบบเฮ้ยถ้าเราก็พยายามแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเหมือนกลัวความมืดกลัวอะไรต่างๆตัวมินเองก็ไปบ่นกับเพื่อนเว้ยซึ่ง
หงุดหงิด อืม อืม
เพื่อนอ่ะคุณดีเคเขาก็บอกว่า มึงพูดแบบนี้ไม่ได้นะคนเราอ่ะมันไม่เหมือนกันนะเว้ยเหมือนมันเจออะไรต่างๆมาเนี้ยมึงจะให้เขากลายเป็นคนอย่างที่มึงต้องการอยากให้เขาเป็นในช่วงระยะเวลาวันเดียว2วันมันเป็นไปไม่ได้หรอกแล้วหลังจากนั้นคุณมินเขาก็เหมือนแบบเพื่อนก็ช่วยกันแบบ
อืมอืมอืม
อธิบายให้มินฟังมีเพราะมินไปบ่นบ่อยมากว่าแบบเอ้ยขัดหัวขัดใจกูจังเลยว่ะแค่นี้ก็กลัวแบบเหมือนไฟดับก็ไม่ชอบอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยหลังจากนั้นมินก็เริ่มเห็นอีกด้านของเจียวแบบสิ่งที่เขาผ่านมาเขาก็อยากรู้ว่าแบบ
อืม
การที่จินตายมันมีปมอะไรอยู่ตรงนั้นซึ่งทำให้เจียถึงเป็นแบบนี้ระหว่างช่วงเวลา3เดือนนั้นนะทุกคนต้องไปลุ้นกันดูว่าความรักใช่น้องจะดีขึ้นไหมด้วยความรักของเขาสุดท้ายเนี่ยเขาพร้อมที่จะรักกันไหมนะคะทุกคน
เกิดอะไรขึ้น น้องจะดีขึ้นไหม อืมโอ้ย
ซึ่งแบบ มันน่ารักนะทุกคนตอนสุดท้ายที่เขาแบบเหมือนปรับความเข้าใจกันแล้วแล้วทุกอย่างมันโอเคอะแต่ว่าก่อนระยะถึงเวลาถึงตรงนั้นทุกคนมันก็เอาใจช่วยอย่างมากพระเอกของเราก็ต้องแบบโบ้นิดนึง
ต้องเอาใจช่วยอย่างมาก โบแล้วก็หอนให้ดังที่สุด
โบ แล้วหอดให้ดังที่สุดนะคะทุกคนซึ่งเป็นเรื่องแรกของคู่ Minshua ซึ่งฉันแบบชอบฉันจะไปหาอ่านอีกนะทุกคน
ซื้อเลย
ฝากไว้ด้วยนะคะกับพร้อมรักนะคะ
น่ารัก โอ้ยหนักมากแต่ละเรื่อง
ใช่ค่ะทุกคน
เดี๋ยวหูหนวกเดี๋ยวไม่พูด
มาค่ะเป็นเรื่องที่3นะคะคู่นี้ฉันก็ชอบอีกแล้วค่ะ
เรื่องที่สี่แล้ว
เอ้ยเรื่องที่ 4แล้วค่ะขอโทษค่ะเบลอแล้ว เรื่องนี้นะคะเป็นคู่ Chankai ทุกคนฉันคิดถึงมาก
เขาว่า EXO จะ comeback ปีนี้นะทุกคนให้มันจริง
ใช่ทุกคนให้จริงนะคะ
ฉันรออยู่
เรื่องนี้นะคะชื่อเรื่องว่าภรรยา
แต่งงานอีกละ
แต่งงานอีกแล้วขอโทษด้วยนะคะคนชอบ
ชอบแนวนี้
พอด ใช่ชื่อเรื่องว่าภรรยานะคะ
ครับ
ซึ่งภรรยาเนี่ยก็กล่าวถึงคุณจันนิดคุณจันนิดก็คือเจ้าไค
อ่า
ส่วนพ่อพระเอกของเราเนี่ยชื่อว่าภาคินซึ่งก็คือพี่ชานั่นเอง
ชานยอนอ่า
ซึ่งเอาแหละมาแล้วแม่พี่ชาเนี่ยก็เลยบอกว่าแบบ แกจะต้องแต่งงานกับหนูจันนิด เพราะว่าไม่งั้นนะแม่จะยึดบัตรเครดิตทุกอย่าง
อ่า
คุณพี่ภาคินอะหัวเสียแล้วเพราะว่าแม่ผมมีปลายฟ้าซึ่งเป็นเหมือนเป็นแฟนที่แบบยังคบอยู่นู่นนี่นั่นแบบเขาก็หัวเสียเนาะ
อ๋อ ครับ
เขาก็เลยบอกว่าก็เอาสิถ้าแกไม่อยากแต่งแกอยากจะโดนยึดทุกอย่างเป็นคนไม่มีอะไรเลยแกก็เอา
อืม
สุดท้ายแล้วอะ เขาก็เลยต้องยอมแต่งงานใช่ไหมก่อนแต่งงานก็จะต้องมีการไปลองชุดไปดูสถานที่อะไรต่างๆภาคินก็เริ่มแผงฤทธิ์แล้วรับน้องไปรับน้องเสร็จทีนี้ก็เหมือนแบบแกล้งน้องรถดับก็ให้น้องลงไปเข็นรถ
อ่า โอ
<laughs>
้
แล้วก็ทิ้งน้องแบบหนีไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องก็โดนหมาไล่อะไรอย่างเงี้ย
ย แรงมากพี่ภาคิน โอ้ ย
แล้วคุณ
โอ้ยตอนนี้
คุณพาคินเขาก็มีน้องชายคนหนึ่งก็ชื่อคุณคิมหันซึ่งก็คือคุณเซฮุนคุณเซฮุนก็จะเหมือนมาช่วยตลอดว่าแบบช่วยน้องแบบน้องโดนหมาไล่ก็คือแบบ
อ่ะ
ไปช่วยน้องไม่ให้โดนหมากัดแล้วพอเหมือนไป
โอ้ยเว้ย มึงหมาแน่มึงหมาแน่
พอไปถึงบ้านเสร็จทีนี้เขาก็เหมือนเขาก็มาบ่นกับพี่ชายว่าเอ้ยยูไม่เห็นต้องทำอะไรขนาดนี้เล
ขนาดนี้เล
ย
ย
สงสารเขาไอ้ตัวพี่พาคินก็แบบก็เธอทำไมวะ
ก็กูไม่ชอบไม่ได้อยากแต่งกับเขาไง
ก็กูไม่ชอบไม่ได้อยากแต่งไง
เออ
แล้วพอทีนี้พอไปถึงบ้านเสร็จน้องอ่ะ ก็เลยอยากจะเดินไปในข้างหลังบ้านเหมือนจะมีสวนมีน้ำตกเสร็จทีนี้น้องก็แบบเหมือนโดนทิ้งไว้กลางป่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย ช่วยด้วย
มึงน้องจันนี่ก็คือ
โบแน่นอนอีวิภาคินมึงหอนดังสุดในทุกเรื่องที่ฟังมา
ใช่น้องก็โดนตัวทากกัดอะไรอย่างเงี้ยก็ผู้ที่หันเข้ามา
โทษนะบ้านมึงเป็นอะไรเหรอป่าสงวนเหรอ
ใช่ ก็แบบน้องก็แบบเอ้ยเจ็บตัวอีกแล้วทุกคนน้องก็ไปบ่นกับเพื่อนซึ่งเพื่อนก็คือเจ้าแจฮยอนก็เป็นเพื่อนกันก็ไปบ่นก็แบบทำไมเขาต้องทำร้ายแบบเราแบบนี้อะไรเงี้ยเพื่อนก็หัวเสียเจ้าแจฮยอนก็ไม่ชอบทำไมเพื่อนฉันจะต้องตกระกำลำบากแบบนี้
โอ้ ย อุ๊ย อุ้ยชอบชอบ อืม มาเจอเรื่องแบบนี้ด้วย
คุณแม่ก็บอกว่าเนี่ยหุ้นของแกที่แกอยากได้อะจะไม่ถูกโอนไปเป็นของแกนะถ้าแกไม่มีลูกให้ฉันมันก็เลยยิ่งเหมือนแบบใส่ไฟให้พี่พาคินแบบแค้นมากว่าทำไมจันนี้จะต้องมาทำให้ชีวิตของเขา
เออเอาละ ยุ่งยากยุ่งเหยิ
ที่ยุ่งยากขนาดนี้กับปลายฟ้าฉันก็ไม่ได้แต่ง
ง อื
เขาก็เริ่มรู้สึกสับสนแล้วเสร็จทีนี้เขาก็เลยเหมือนแบบไปเมาไปบ่นกับเพื่อนไปเมาเนาะหลังจากแต่งงานก็เมาเสร็จทีนี้ก็กลับมาบ้าน
ม
ก็เหมือนแบบมีอะไรกับน้องแล้วก็ไม่ได้ป้องกันแล้วน้องก็รู้สึกแบบแย่มากว่าแบบฉันไม่ได้พร้อมที่จะมีอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม อืม
น้องก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่ได้แล้วฉันจะต้องแบบ ทำร้ายเราขนาดเนี้ยเราก็เหมือนแบบไม่อยากจะอยู่แล้วอะซึ่งตัวคิมหันนะก็เลยพาน้องหนี
อืม อ่า
แบบช่วยพี่สะใภ้แบบหนีไปเกาะทุกคน
โอ้ยเอ็นดู
หนีไปถึงชุมพร
โอ้ไกลมาก
เหมือนไปแบบไปเป็นญาติฝั่งพ่อไปลงเกาะเลยซึ่งช่วงเวลานั้นเนี่ยเจ้าพี่
ท้องแน่เลยอ่ะ
โอ้ น้องก็เริ่มรู้สึกปั่นป่วนใช่ไปลงหูไปลงเกาะแล้วซึ่งช่วงเวลานั้นน่ะพี่ก็เริ่มคิดได้ไงเป็นไอ้โบ้ไงพี่พาคินก็รู้สึกว่า
เราจะอยู่ยังไงอ่ะ
ฉันจะตามหาเมียฉันยังไงดีตื่นมาก็ไม่เจอแล้วแบบหนีไปไกลสุดท้ายแล้วอ่ะเขาก็ต้องใช้แรงใช้ความสามารถทั้งหมดที่มีตามหาน้องทุกคนทุกคนต้องไปดูกันนะว่าพี่ภาคินเนี่ยจะเอาตัวเองไปตามหาจันนิดเจอหรือเปล่าแล้วลูกที่เกิดอยู่ในท้องของจันนิดอ่ะพี่ภาคินอ่ะจะรู้ได้ไหมว่าตัวเองอ่ะเป็นพ่อแล้ว
มึง อืม อืม อื ม เออ
แล้วน้องอาจจะยอมกลับมาหรือเปล่าหรือน้องอยากจะใช้ชีวิตอยู่ในเกาะนั้นหรือเปล่าทุกคนต้องไปลุ้นกันนะคะ
เออ
ฝากด้วยนะคะกับเรื่องนี้
เป็นแนวที่ดวนชอบจริงๆแนวแบบ
เรื่องภรรยาแบบอย่างนี้แบบ
<laughs> แบบอุ้มลูกหนี
หนีอ่ะ ทุกคนถ้าใครชอบโบโบ้นะเราแนะนำนะคะซึ่งแบบ
เรื่องนี้โบมากเลยตรง
ฉันฟินมาก Chankai ฉันหาอ่านยากมากนะเอาจริงแต่ฉันรู้สึกดีที่ฉันได้เจอและฉันได้เอามาเล่าให้ทุกคนฟัง
เอออร่อยอร่อย
ทุกคนฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยจ้ะ ฟังไม่ไหวละ
อ่ะมากันที่เรื่องสุดท้าย ขอลดความ soft อะไรนิดนึงให้มันเป็นเรื่องครอบครัวแบบน่ารักน่ารักบ้าง
อ่ะเอออ่ะมากูมีแรงฟังละ
มากับด้อม ENHYPEN บ้างคู่นี้ฉันก็อ่านบ่อยนะคะฮีซึงกับเจคนะคะ
เออ ยิซึงเจให้เพนะคะ
ชื่อเรื่องว่า Again
ครับ
อีกครั้งนะคะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณเอกภพและเจ้าเนย ซึ่งเอกภพและเนยเนี่ยเปิดเรื่องมาเขาอยู่ใน
อืม
วัยของความเป็นผู้ใหญ่แล้ว
อ่า
ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเขาอ่ะก็มีสถานะเป็นพ่อกับแม่ให้ลูกซึ่งตอนนั้นเนี่ยลูกตอนเนี้ยลูกก็10
อ่า
กว่าแล้วนะ
โอ้
ซึ่งลูกอ่ะชื่อเจ้าปุนเจ้าปุนก็คือ
ครับ
ตัวคุณฮีซึงในวัยจุ
ไวจ้ม
มใช่ ซึ่งเจ้าปุนเนี่ยอยู่วัยหัวเลี้ยวหัวต่อแล้วประมาณม.4
อืม
ม.5 ซึ่งสองคนเนี้ยณตอนนั้นอ่ะเขามีลูกในวัยที่เด็กมากนะ
อืม
แต่ทีนี้ซึ่งพอเหมือนเขาก็มีเปิดมาเนี่ยเป็นคุณพ่อคุณแม่กันปกติ ซึ่งพี่ปุณในนะเวลานั้นนะเขาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยากให้พ่อแม่เขาอะกลับมาเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิม
อืมอืม
แต่ว่านะตอนนั้นเนี่ยคุณเอกภพอะเขาก็รู้สึกว่าในฐานะที่เขาเป็นพ่อเขาก็ทำหน้าที่ได้ดีมากอยู่แล้วนะ แต่ว่าในฐานะที่จะเป็นสามีของเนยอ่ะเขายังไม่ใกล้ตรงนั้นเลยอ่ะเพราะว่า ในหลังจากตอนนั้นที่ตัวเนยอ่ะท้องใช่ไหม
อืม
แล้วหลังจากนั้นสักแป๊บนึงอ่ะมันมีอดีตมันมีปมอยู่อย่างนึงมันมีเรื่องราวที่ทำให้ว่าทำไม ซึ่งตอนนั้นสองคนที่รักกันมากๆอ่ะถึงจะต้องผันตัวกลายมาเป็นแค่คุณพ่อกับคุณแม่ของเจ้าปุน
อ่า
ซึ่ง มันก็ไม่มีกี่คนที่จะทราบเรื่องนี้ว่าแบบเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงจะต้องแบบแยกจากกันไปเนาะ
นะวันนั้น อื
แล้วแต่ว่าเจ้าปุนเนี่ยซึ่งเขาอยู่ในวัยที่แบบหัวเลี้ยวหัวต่อ
ม
กับครอบครัวที่ตัวเองอยากจะให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมอ่ะมันก็ยังมีสิ่งที่เจ้าปุนอ่ะมันยังไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรกับแม่ทำไมพ่อแม่เราถึงต้องแยกกันไปแล้วเจ้าปุนที่โตขึ้นทุกวันอ่ะ
อื ม อืม
เขาอยู่กับบ้านเขาก็จะเป็นเจ้าปุนตัวจุ้มตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เหมือนในอีกชีวิตอีกวัยนึงที่เขาอยู่กับเพื่อนอยู่กับโรงเรียนอ่ะเจ้าปุนก็เป็นคนเหมือนแบบดื้อเงียบมันแสบนะทุกคนมันแอบไปมีกุ้งมีกิ๊กมีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็แบบไม่ได้บอกแม่จนตัวเจ้าเนยอ่ะไปแอบเห็นเจ้าปุนอ่ะไปจุ๊บกับคนคนนึงเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยลูกเราโตขนาดนั้นแล้วหรอ
อื ม อ่า อืม อืม
แล้วก็ เรื่องเนื้อเรื่องมันก็จะดำเนินไปแบบเหมือนแบบครอบครัวเขาก็จะพยายามทำให้เหมือนกลับมาเป็นเหมือนเดิมด้วยความเอกภพเขามีความผิดในใจว่าเฮ้ยสิ่งที่เราเคยทำในสมัยตอนนั้นอ่ะมันจะผ่านไปหลายปีอ่ะตัวเนยเองอ่ะจะมีความเชื่อใจกับเขาหรืออยากให้เขากลับมาเป็นสามีของตัวเองได้หรือเปล่าซึ่งเขาก็ยังรักกันเหมือนเดิมยังรักตัวเนยมากๆแต่ว่าเหมือนยังไม่ก้าวข้ามผ่านตรงนี้สักทีซึ่งเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าตัวเนยยังคิดกับเขาเหมือนเดิมหรือเปล่า
เหมือนเดิมไหมอ๋อ อ่า ยังต้องการเออไหมอืม
ใช่ทุกคน เรื่องราวก็พาให้นักอ่านอย่างเราอ่ะลุ้นนะว่าแบบสุดท้ายแล้วอ่ะ
โถ จะ landing ยังไงเนาะ
เอกภพอ่ะ จะได้สิ่งที่ตัวเองต้องการกลับมาไหมแล้วตัวการเลี้ยงลูกอ่ะมันจะยากขนาดไหนซึ่งคุณไลท์อ่ะเราว่าเขาเขียนให้คู่ขนานกันไปได้เก่งมากเลยนะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยการที่กว่าจะกลับมาเป็นครอบครัวจริงๆมันจะต้องผ่านอะไรมาบ้าง
อืม มันไม่ง่ายเนาะ
ใช่พอลูกก็เติบโตไปทุกวันนะคะทุกคนก็ฝากไว้กับเรื่อง Again ด้วยนะคะว่าคำว่า Again อ่ะมันจะมีอยู่จริงหรือเปล่า
โอ้ย เออจะได้กลับมาเป็นครอบครัวกันไหม
ครอบครัวนี้จะกลับมาเป็นอยู่จริงไหมแล้วเขาจะก้าวข้ามผ่านความผิดพลาดในอดีตมาได้หรือเปล่านะทุกคนก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
อืม ว้ย หลากหลายนะวันนะ
ใช่มันก็เป็น5เรื่องที่เราแบบเราชอบอ่านแนวนี้เราก็เลยแบบอยากมาแชร์แฮชแท็กว่าแนวอีโดน
แนวอีดน <laughs> ใครชอบแนวนี้ก็ปามาแนวอีดนโอเคนะ
ได้เลย ใช่ หรือว่าแบบฝากนิยายให้วอดวายบอกพี่กีนคะเรื่องนี้แบบสุดยอดเลยค่ะพี่อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าพี่ชอบอุ้มลูกหนีมาทางนี้จ้ะ
หนูมีอุ้มลูกหนีค่ะพี
ถ้าพี่ชอบ่ผัวโบมาทางนี้จ้ะอะไรเงี้ย
มาทางนี้ได้เลยค่ะฝากไว้ได้เลยนะคะทุกคน
ทุกคนสามารถเขียนได้เลยว่าเรื่องนี้ต้องพี่กรีนเท่านั้นแบบนี้
จริง
<laughs> พอพี่ไม่อ่านแน่
ฉันชอบ
แนวหูหนวก
แนวแบบ
ตาบอดเอ้ยอะไรอย่างเงี้ย
ดราม่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเราอ่านเยอะมากเดี๋ยวว่าถ้าใครชอบแบบ
ไม่ได้จริง
feedback ดีเดี๋ยวจะรวบรวมมาให้มาอีกนะคะทุกคนก็อาจจะเป็นอย่างเงี้ยเราเล่าคนเดียวเพราะทุกคนก็ไม่ค่อยอ่าน
เออเพื่อนในช่องแบบชอบห้ามปรามโดนเราก็เลยคิดว่าโอ่เคเราจะห้ามปรามเพื่อนตลอดไปไม่ได้
ใช จริง
เพราะสิ่งที่เพื่อนชอบมันต้องได้ออกสู่สาธารณชน
ใช่ก็ต้องขอขอบคุณคุณไหลด้วยนะ
แล้วคุณไรที่เขาชอบแต่งแนวนี้แล้วก็ผู้อ่านที่เขาชอบอ่านแนวนี้ก็มีเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ทำตอบสนองกับกลุ่มคนตรงนี้เนาะใครที่ชื่นชอบ่แบบพี่ดนก็แวะมาให้กำลังใจทางคุณไลแล้วก็พวกเราได้นะจ๊ะ
ใช่ ใช่ถูกต้อง ใช ใช่ให้กำลังใจคนไลค์กันเยอะๆนะคะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย